วันนี้ก็จะเป็นการทำสมาธิเชิงประยุกต์นะครับ จะโฟกัสไปที่เรื่องของการทำความรู้สึกการยอมรับนับถือตัวเราเองนะครับ ขอให้เราตั้งจิตดีๆ เริ่มจากการดูแลร่างกายก่อนนะครับ สำหรับใครที่รู้สึกท้องว่างผ่อนคลาย อยากจะภาวนาในท่านอน สามารถทำได้ ส่วนใครที่ ยังรู้สึก ยังอิ่มอยู่นะครับ ก็อยากจะภาวนาในท่านั่ง ก็ทำได้เช่นกันนะครับ เริ่มจากดูแลร่างกายให้สัปปายะให้เหมาะสมนะครับ ค่อยๆหลับตาลงเบาๆ เมื่อหลับตาแล้วให้ทำความผ่อนคลาย รอบๆดวงตาทั้งสองข้าง บริเวณหว่างคิ้วหน้าผาก ทั่ว ใบหน้า ผ่อนคลายใบหน้า นำความรู้สึกไปรับรู้ภายในช่องปากของเรา ให้รู้สึกเบาสบายภายในปากโคนลิ้นขากรรไกรกราม ผ่อนคลายรอบๆลำคอ คลายที่บ่าและหัวไหล่ทั้งสองข้างครับ ความผ่อนคลายเกิดขึ้น ทั่วทั้งแขน ไล่ลงไป ถึงฝ่ามือ และนิ้วมือทั้ง10นิ้ว ให้รู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลายที่แผ่นหลัง โดยเฉพาะบริเวณสะบักหลังทั้งสองข้าง กึ่งกลางหลัง คลายหลังส่วนล่าง ผ่อนคลายลำตัวด้านหน้าให้ตัวเอง คลายทรวงอก และหน้าท้อง ผ่อนคลายเอวสะโพกก้น คลายกล้ามเนื้อต้นขา ทั้งสองข้าง ผ่อนคลายหัวเข่า น่อง หน้าแข้ง และข้อเท้า คลายฝ่าเท้านิ้วเท้าทั้ง10นิ้ว ให้รู้สึกผ่อนคลาย ทำความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณตัวเอง ที่กลับมาให้เวลา ใส่ใจดูแลร่างกายให้อยู่ในอิริยาบถที่เหมาะสมและผ่อนคลาย ลองรับรู้ความรู้สึกว่า ถ้าร่างกายส่งเสียง ความรู้สึกตอบกลับมาได้จากการที่เรา จัด ร่างกายให้ผ่อนคลาย เราจะได้ยินเสียงของความรู้สึกร่างกายตอบกลับมา ที่เราว่าอย่างไร ลองตั้งใจฟัง ให้ทำความรู้สึก การสนทนากัน เป็นความเชื่อมโยงระหว่างใจ กับกาย ถัดไปขอให้เราได้ตั้งใจ ให้โฟกัสไปที่เรื่อง ความรู้สึก ยอมรับนับถือตัวเองของเรา นำฝ่ามือทั้งสองข้างมาโอบกอดตัวเอง สัมผัสตัวเอง ให้ร่างกายได้อยู่ภายใต้ การโอบกอดของฝ่ามือ ที่สบายและผ่อนคลาย ที่รู้สึกอบอุ่น และปลอดภัย ให้ทำความรู้สึกว่า ฝ่ามือนั้นกำลังโอบรับ โอบกอดตัวตนของเราในทุกมิติ ยอมรับตัวเราในทุกด้านของตัวเราเอง ยอมรับตัวตนของเราทั้งเรื่องดี และเรื่องไม่ดี ยอมรับว่าตัวเรามีทั้งจุดแข็ง และจุดอ่อน ทำความรู้สึกยอมรับโดยปราศจากเงื่อนไข หรือการเปรียบเทียบใดๆกับผู้อื่น ยอมรับโดยไม่มีเงื่อนไขหรือเปรียบเทียบ ในตัวตนที่เราเป็น ทำความรู้สึกยอมรับว่า เป็นเรื่องปกติ มากๆ เป็นเรื่องธรรมดาจริงๆ ที่เราจะมีความไม่สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นได้ ทำความรู้สึกยอมรับ และให้คุณค่า กับตัวตนที่เราเป็น ตัวตนที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ตัวตน ที่เป็นตัวเองโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ยอมรับตัวเองด้วยตัวเองได้ แม้ไม่ต้อง รอคอยการยอมรับยืนยันจากผู้อื่น จงเชื่อ มั่น ด้วยความภาคภูมิใจว่าความรู้สึกยอมรับนับถือตัวเอง เราสามารถ มอบให้ตัวเองได้ ยอมรับ เคารพ ทำความรู้สึกยอมรับ เคารพนับถือตัวเอง ในแบบที่ตัวเองเป็นในทุกวันนี้ ว่าเรา มีชีวิตที่มีคุณค่า ดีพอ เราก็เป็นคนหนึ่ง ที่แม้จะเป็นคนธรรมดา แต่ก็เป็นคนธรรมดาที่ดีพอ ที่มีความสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มีศักยภาพมากพอ ทำความรู้สึกยอมรับตัวเอง ที่อาจเคยรู้สึกผิดหวังในการใช้ชีวิตที่ผ่านมาได้ ยอมรับตัวเองว่าเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีเลือดเนื้อมีหัวใจ เคยมีความรู้สึกท้อแท้หมดหวัง ท้อใจได้ ยอมรับว่าเรารู้สึกเหนื่อยเป็น ที่เคยอยู่ท่ามกลางปัญหา อุปสรรค แรงกดดัน ยอมรับว่า เราเป็นเพียงคนธรรมดาที่มีความพยายาม ที่จะพาตัวเอง ให้เปลี่ยนแรงกดดัน อุปสรรคและปัญหา เป็นพลังเล็กๆที่ค่อยผลักดันเรา ค่อยๆลุกขึ้นจากการล้ม ก้าวเดินจากการคลาน และค่อยๆพาตัวเอง มาถึงวันที่ เรารับรู้ตัวเราในทุกวันนี้ ในวันที่ เรามีต้นทุนชีวิตในวันนี้ ลองค่อยๆน้อม ความตั้งใจ ของเรากลับไป ทบทวน ความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตที่เคยเกิดขึ้น ที่ยากจะลืม ลองกลับไป อยู่กับความรู้สึกภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่ง เคยเกิดขึ้น เป็นที่ยอมรับของผู้คน นำมาซึ่งความรู้สึก ภาคภูมิใจ นับถือตัวเอง ที่ได้ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ยาก ท้าทาย มีความกล้าเสียสละ ที่จะลงมือทำสิ่งนั้น ยอมให้ตัวเองได้ผ่านการเรียนรู้ ท่ามกลางอุปสรรคปัญหาที่ยากลำบากมาได้ ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้น อะไร เป็นพลัง ให้เรา ได้อยู่ท่ามกลางนั้น เหตุการณ์นั้น เราได้ค้นพบคุณค่าอะไร ศักยภาพอะไร ในสนามรบชีวิตครั้งนั้นบ้าง มีใครอยู่เคียงข้างเรา ให้เรารู้สึกอบอุ่นใจหรือมีกำลังใจ ด้วยหรือไม่ ให้ส่งความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณทั้งเขาเหล่านั้น และหากเราอยู่ในวันนั้นเพียงตัวคนเดียว ก็ส่งความรู้สึกขอบคุณตัวเอง ส่งความรู้สึก เคารพนับถือตัวเอง รับรู้ความอิ่มเอม ความภาคภูมิใจ ความปิติใจ ขอบคุณสถานการณ์เลวร้าย ที่เปรียบเหมือนสนามรบ ทำให้เกิดวีรบุรุษ ท่ามกลางสนามรบนั้น และวีรบุรุษคนนั้นยังไม่เคยตายไปไหน ยังอยู่ในใจข้างในเราเสมอ นั่นคือตัวเราเอง ส่งความรู้สึก ยอมรับนับถือเคารพวีรบุรุษนั้น หากเราจะตั้งชื่อวีรบุรุษคนนั้น เราอยากตั้งชื่อหรือเรียกเขาว่าอะไร จงเรียกชื่อ วีรบุรุษที่อยู่ในใจคนนั้น 3 ครั้ง แล้วบอกเขาว่า เขาคือวีรบุรุษในใจ ที่เรารู้สึก เคารพรัก ยอมรับนับถือสุดหัวใจ ไม่มีข้อกังขา เราเชื่อในความ ยอมรับนับถือ เคารพรัก ที่มีให้เขา อย่างสุดหัวใจ แล้วลองตั้งใจฟังว่า วีรบุรุษในใจที่อยู่ข้างในนั้น เมื่อได้รับคำชื่นชม เขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจะมีท่าที และคำพูดใดสะท้อนออกมา สิ่งที่เราจะได้ยินจากเขาลองตั้งใจฟัง กลับมาที่ความรู้สึก กลับมาตั้งมั่นกับความรู้สึก ยอมรับนับถือ เคารพตัวเอง ในแบบที่ตัวเองเป็นในทุกวันนี้ ให้ส่งเสียงแห่งความเชื่อมั่น ด้วยประโยค ยืนยันว่า ฉันรักเคารพตัวเอง ยอมรับนับถือตัวเอง ฉันรักเคารพตัวเอง ยอมรับนับถือตัวเอง ฉันรักเคารพตัวเอง ยอมรับนับถือตัวเอง ให้ความรู้สึก รักเคารพ และยอมรับนับถือ เป็นพลังงานที่เข้าไปถึงแก่นกลาง ภายในตัวเรา ให้พลังงานแห่งการเคารพรัก ยอมรับนับถือ เข้าไปถึงแกนกลางเนื้อแท้ภายในตน คลายฝ่ามือทั้งสองข้าง ให้ร่างกายได้อยู่กับ ท่า ที่ เป็นสมาธิต่อเนื่อง ให้จิตผู้รู้ รับรู้ศีรษะจรดปลายเท้า รับรู้ ในฐานะเป็นผู้สังเกตและสำรวจว่า กำลังมี ความรู้สึกใดเกิดขึ้น ในปัจจุบันขณะ รับรู้ความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นตามความเป็นจริง หากมีความคิดใดๆชวนวางความคิดชวนใช้ความรู้สึกตัวรู้เท่าทันว่ากำลังคิดวางไว้ก่อน ในช่วง2 นาทีนี้ ให้ใช้จิตผู้รู้ แทนจิตผู้คิด ใช้จิตผู้รู้รู้ลมหายใจ ที่กำลังเกิดขึ้น ใช้จิตผู้รู้รับรู้พลังงาน หรือความรู้สึกในร่างกาย ที่กำลังรับรู้ได้ ค่อยๆคลาย ออกจากการ ทำสมาธิการภาวนาในคืนนี้ เป็นการตั้งมั่นจิต พุ่งเป้าไปที่ความรู้สึก ยอมรับนับถือตัวเองนะครับ แล้วก็ใช้พลังแห่งความตั้งมั่นนั้นโปรแกรมจิตให้ตัวเองได้ รับรู้อยู่กับความรู้สึก ยอมรับเคารพนับถือตัวเอง นะครับก็วาดหวังว่า ทุกคนที่ทำไปด้วยกันจะได้รับรู้ ความรู้สึก พลังบวกนะครับที่เกิดขึ้นให้กับตัวเราเองนะครับ ก็ชวนทำบ่อยๆนะครับไม่ต้องมีคิวที่ ต้องฟังจากผมก็ได้เราสามารถที่จะโปรแกรมจิตนี้ในระหว่างวันที่เรานั่ง ระหว่างพักทำงานนั่งอยู่บนรถ โดยสารสาธารณะนะครับหรืออยู่ในรถส่วนตัวที่กำลังรถติด ก็ มีช่วงเวลาสั้นๆแล้วให้ส่งความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองนะครับ เราสังเกตไหมว่าเราส่งความรู้สึกเคารพเกรงใจยอมรับนับถือให้คนอื่นได้ตั้งมากมาย แต่นานเท่าไหร่แล้วที่เราหลงลืม ไม่ได้เคยย้อนกลับมา ส่งความรู้สึกดีๆรักและเคารพ ยอมรับนับถือตัวเองให้กับตัวเองบ้าง วันนี้มาเริ่มทำแล้วชวนทำต่อนะครับเพื่อเป็นพลังงานดีๆให้กับตัวเองนั่นเองนะครับ